เนี่ยมันตื่นเต้นอย่างนี้นะ อือหือ ข้างในดี โอ้โห นี่มันโคลนหรือฟองอะไรเนี่ย โอ้โห นุ่มหรือลื่นเอาดีๆ โอ้ เป็นฟองฟอดเลย วิปครีมหรือเปล่า วิปครีมช็อกโกแลต โอ้โหนั่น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 
เนี่ยปั่นซะแล้วปั่นซะแล้วโธ่ เมื่อกี้มันมันมีแอ่งนะพี่ตรงเนี้ย แอ่ง
เหมือนกับชุด
นั่นไงเหี้ย เนี่ยแม่งไม่ได้แอ่งเลยปั่นซะแล้วอะ โอ้โห ปีนขวาปีนขวาปีนขวาเออ ปีนขวา ใส่ เอาเลยใส่เลย ไป นั่นแหละรอจบพอ ไปข้างหน้าหน่อยพี่เดี๋ยวผมยืนถ่ายรูปให้เขาหน่อย เดี๋ยวเพิ่มพี่ต้อยพี่ต้อย ไปรอพี่ต่อยก่อน ติดว่ะ
จะเดินไหวเหรอ เดินไม่ถึงหรอก ลื่นนะ ไปดูเสื้อขาวนะ
นะครับตอนนี้เราอยู่ที่ทางไปตาดเสภาเซปังลายนะครับ ตอนนี้รถที่เขาเป็นยาง เอ ที นะครับมันก็เลยติดนะฮะ ก็ตอนนี้กำลังวินกันอยู่นะครับก็สภาพตอนนี้ก็เป็นอย่างเงี้ย เละครับดูดิ โคตรโหดอะเสภาเซปังลายโหดจริงครับ ดูนะดูนะเนี่ย โอ้โหโหดจริงดูดิ แม่ง ยังโหด นี่เสภาเซปังลายฮะ
อืม โอเค อืมรถสูงมาก โอ้โอ้โอ้ ดูมันรถมัน